สวัสดีครับโคกหนองนาออนไลน์นะครับ วันนี้มาที่สวนพุทธเกษตรนะครับ พาพี่น้องมาดู มาให้ผอนะครับ แนะนำวิธีการเลี้ยงแหนแดงที่สวนพุทธเกษตรนะครับ เลี้ยงยังไงนะครับ เชิญครับผอครับ ช่วยหน่อย
อันนี้อันนี้นะครับเป็น
อ่า
แหนแดงสายพันธุ์
ครับ
จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็เป็นแหนแดงที่ มีประโยชน์และโปรตีนมากนะครับ ซึ่งที่นี่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะบอกว่าง่ายมากนะครับ สำหรับท่านไหนที่มีอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังเป็นคุเป็นถังที่ไม่ได้ใช้นะครับ อย่าทิ้งนะครับ เอามาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ เราสามารถ ในกะละมังนะครับ หรือว่า ถ้ามีทุนหน่อยนะครับ ก็ซื้อผ้ายางนะครับผ้าใบพวกนี้ทำในลักษณะเดียวกันได้ ถ้าเราไม่มีทุนเราก็สามารถใช้ ของเหลือใช้รวมไปถึง ยางรถยนต์นะครับ พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ เราก็เติมน้ำสะอาดนะครับ เข้าไปนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับนะก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แบบไหนนะครับ ใส่น้ำไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาเป็น ส่วนประกอบในการขยายตัวนะครับ ก็คือน้ำเพื่อที่เราจะ อ่าครับก็คือเราจะใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวแบบแห้งนะครับ หรือว่าขี้ไก่ก็ได้ที่เรามีนะครับนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นขี้วัวอย่างเดียวนะครับเราเรามีชนิดไหนเราใช้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเขา สามารถขยายตัวแล้วก็อยู่ได้กับทุกสภาพปุ๋ยนะครับ ในหนึ่งกะละมังนะครับหนึ่งกะละมังก็ใช้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แค่หนึ่งกำมือเล็กๆแค่นี้นะครับ จากนั้นอีกเจ็ดวันนะครับ แล้วก็เอา เราเราไปโรยๆโรยๆนะครับใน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 กะละมังเนี้ยนะครับ อีกเจ็ดวันเขาก็จะขยายเต็มกะละมังเลยนะครับ แล้วก็ขยายเป็นเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะครับ ซึ่งก็ ง่ายและก็สะดวกค่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ มีความชำนาญนะครับ เรื่องของการขยายพันธุ์ต่างๆไปนะครับ แล้วก็ไอ แหนแดงนะครับแหนแดงเขาจะมีลักษณะคล้ายเฟิร์นเป็นตระกูลเฟิร์นแหละครับนะเวลาเขาจะขยายตัวเมื่อเขาแก่นะครับเขาก็จะแตกตัวอย่างเงี้ยนะครับ แตกตัวเป็นเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะขยายเป็นใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นก็แตกตัวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเขาจะขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่เกินเจ็ดวันนะครับเขาก็จะ แตกตัวนะครับแบบแบบหนาแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็มีมีโปรตีนนะครับ มีโปรตีนสูงมากนะครับ ซึ่งสามารถนำไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ สามารถบำรุงรังไข่นะครับ พวกเป็ดไข่ได้ไก่ไข่ได้นะครับ และที่สำคัญที่นี่เราใช้ควบคุมวัชพืชในแปลงนาด้วยนะครับ ที่นี่เราทำนาปีละสี่ครั้งนะครับ เราเราเราเหนือชั้นนะครับ เราไม่ทำปีละสามครั้งแล้วนะครับ เราทำปีละสี่ครั้งนะครับนะเราก็ใช้แหนแดงในการเป็นปุ๋ยนะครับ ซึ่ง สามสิบห้า วันขึ้นไปนะครับเขาก็จะมีการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในแปลงนาร่วมกับปุ๋ยมูลวัวนะครับ ที่เราใช้ซึ่งที่นี่ทำนาแปลงนาอินทรีย์นะครับ ซึ่งก็เป็นเป็นผลผลดีนะครับ ทั้งผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ทั้ง คน ปลูกข้าวด้วยนะครับ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ นะแล้วก็เขาก็จะควบคุมควบคุมวัชพืชนะครับ ในแปลงนาเราพวกหญ้าพวกวัชพืชจะไม่ไม่ขึ้นเลยนะครับ แทบจะไม่ขึ้นเลย และที่สำคัญการปลูกข้าวในแปลงนานะครับ เราใช้แหนแดงเนี่ย เราสามารถเลี้ยงหอยขมเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับ ทุกอย่างควบคู่ไปในแปลงนาได้นะครับ ก็จะเป็นอาหารนะครับไปในตัวนะครับ ขยายในแปลงนาแล้วก็เป็นอาหารไปในตัวนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็อยากให้เผยแพร่ออกไปเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำ ความรู้เก็บความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับนะฮะผอศูนย์ครับสวัสดีครับ